โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็มีข้อมูลใหม่ๆ มาอัปเดตเพื่อนๆกันอีกแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหานะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจกันตรงกันก่อนก็คือ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ยังไม่มีประกาศออกมาจากทาง Official เป็นข้อมูลที่ผมเก็บรวบรวมมาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเชื่อถือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมมีข้อมูลนะครับสองหัวข้อหลักครับโดยหัวข้อแรกจะเป็นข่าวด่วนนะครับ อันนี้เนี่ยผมต้องแทรกเข้ามาก่อนเลยนะครับ ล่าสุดมีข้อมูล Beta Test เวอร์ สี่ ออกมาแล้วนะครับ แต่ข้อมูลนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ออกมาทั้ง patch เพื่อนๆ แบบทุกที่ที่ออกมาเนี่ยก็คือเราจะเห็นข้อมูลเลยนะครับว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างสำหรับข้อมูลนี้มันเหมือนเป็นข้อมูลสรุปนะครับแบบรวบรัดสุดๆ โดยคนที่บอกข้อมูลนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนเดียวกับคนที่เขาเคยมาบอกก่อนที่ Beta Test เวอร์ สาม จะออกมานะครับ แล้วพอ Beta Test เวอร์ สาม ออกมาจริงข้อมูลเนี่ยมันตรงแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าข้อมูลนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงนะครับ และข้อมูลที่เขาประกาศออกมาเนี่ยเขาบอกว่าน้องข้าวเนี่ยเพื่อนๆใน Beta Test เวอร์ สี่ นะครับจะไม่มีการปรับเปลี่ยนครับ แต่ Anaxa จะได้รับการ buff ครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าแฟนๆ Anaxa นะครับน่าจะตื่นเต้นกันพอสมควรนะ ก็เดี๋ยวเราต้องมารอดูครับ อีกวันสองวันนี้แหละ Beta Test เวอร์ สี่ นะครับน่าจะออกมาให้เราได้ดูแล้วนะว่าสิ่งที่ปรับเปลี่ยนจริงๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถัดมาครับ มาสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้จริงๆแล้วครับ จะเป็นในส่วนของข้อมูลตู้ gacha นะครับ เราก็มาเริ่มจากเวอร์ชัน สามจุดสอง กันเลยนะครับสำหรับเวอร์ชัน สามจุดสอง เนี่ยหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาได้มีการปล่อย drip marketing กันไปแล้ว โดยตัวที่จะปล่อยออกมาก่อนนะครับ ก็คือน้องข้าว Castorice โดยตัวน้องเนี่ยน่าจะมาในครึ่งแรกนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ Anaxa นะครับ ก็ต้องอดใจรอกันนิดนึง เพราะว่าตัวพี่แกเนี่ยจะไปอยู่ครึ่งหลังครับแต่แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เอาแค่ข้อมูลที่ทุกคนรู้อยู่แล้วมาบอกแน่นอนครับ เพราะหลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้นะครับ ตัวละครที่จะมา rerun ในเวอร์ชัน สามจุดสอง นี้นะครับ และผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ย <laughs> อาจจะพูดว่าไม่รู้น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะ แต่ก็นั่นแหละ เรามาดูตัวละครที่จะ rerun ครึ่งแรกกันเลยดีกว่า ว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ อันนี้ย้ำก่อนนะ ข้อมูลนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะ แต่ถ้าอ้างอิงจากข้อมูลที่ผมได้มาล่าสุดนะครับ จะเป็นตามนี้ในตู้ครึ่งแรกนะครับ ตัวละครหลักเนี่ยก็จะเป็นน้องข้าว Castorice นะครับ ส่วนตัวละคร rerun จะมีมาถึง สาม ตัวละครครับ โดยตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นน้อง Tingyun เวอร์ชันห้าดาวนะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าฟิวฟูเก้อะไรพวกนี้ก็ได้นะ ซึ่งผมเองเนี่ยเอาจริงนะ <laughs> ผมยังไม่มั่นใจเลยว่าตัวน้องเนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับ ผมเรียก Jingyuan ห้าดาวมาตลอดนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับที่จะมา rerun ก็คืออาเชรอนหรือว่าโยมินะครับ บอกเลยใครที่รอเจโยมิเนี่ย ตึงแน่นอนเพื่อนๆ เพราะนอกเหนือจากโยมิแล้วนะครับ คู่หูที่ดีที่สุดอย่างพี่หมาล่าเนี่ยก็มาด้วยครับ ก็สรุปอีกทีนะครับ ตัวละคร rerun เนี่ยมีมาถึง สาม ตัวละครเลย ที่เป็นระดับ ห้า ดาวนะครับ หนึ่ง ก็คือน้อง Jingyuan ห้า ดาว สอง โยมิ แล้วก็ สาม พี่หมาล่านะครับ ส่วนตู้สี่ดาวนะครับ ตัวละครที่มาเนี่ยก็จะมีเป็นเปล่า ลิงแล้วก็กาลาเกอร์ครับ ในส่วนของครึ่งแรกจบไปนะครับ ต่อมาเรามาดูตู้ครึ่งหลังกันบ้างนะครับสำหรับตู้ครึ่งหลังนะครับ ตัวละครหลักเนี่ยแน่นอนก็จะเป็น Anaxa นะครับ และตัวละครที่มา rerun คู่ครับ ใครที่ได้ข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าเอเวอร์จารีจะ rerun แล้วกำลังรออยู่ ตรงนี้ผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนเพื่อนๆ ตัวที่จะมาเนี่ยกลับกลายเป็นคู่หูพี่แกครับ นั่นก็คือด็อกเตอร์เลโชนะครับ ที่หายไปตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหก นะ ก็จะกลับมาแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตู้ สามจุดสอง เนี่ยก็จบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเรามาดูในส่วนของเวอร์ชัน สามจุดสาม ดีกว่า เริ่มจากครึ่งแรกนะครับสำหรับ สามจุดสาม เนี่ยตัวละครที่น่าจะมาในครึ่งแรกนะครับเขาว่ากันว่าจะเป็นไฮยาซีนเพื่อนๆ หรือว่าบาบาร่ารสสตรอเบอรี่นะสำหรับน้องไฮยาซีนนะครับจะเป็นตัวละคร healer ผ่านความทรงจำธาตุลมที่เน้น speed แบบทะลุโลกมาพร้อมกับ mechanic burn เลือดด้วยครับ บอกเลยว่าถ้ามาเป็นตามนี้จริงนะครับ ตัวละครที่หุ้นน่าจะขึ้น ก็น่าจะเป็นพี่มาเด้กับน้องข้าวนะครับ ส่วนในครึ่งหลังนะครับ ตัวละครที่น่าจะมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นน้องไซเฟอร์น้องแมวนะครับ ผ่านลบล้างที่เขาว่ากันว่าจะเป็น ดี พี เอส หลักด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ก็ สามจุดสาม เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ข้อมูล patch เนี่ยมันจะค่อนข้างห่างไกลกับเวอร์ชันปัจจุบันพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะอัปเดตแบบคร่าวๆรวดเดียวไปเลยแล้วกันสำหรับในส่วนของเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ patch นี้เนี่ยน่าจะจบในครึ่งแรกในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับ นั่นหมายความว่าตัวละครที่มาตั้งแต่แรกนะครับ อย่างไฟนอลก็น่าจะมาให้เราได้สุ่มกันใน patch นี้นะครับ ส่วนครึ่งหลังครับ ใครที่กำลังรอคอย collabo อยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วเพื่อนๆ collabo phase เนี่ยรู้สึกว่าจะมาในครึ่งหลังของเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ โดยตัวละครที่จะมาเป็น ห้า ดาว เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเซเบอร์นะครับ ส่วนแอเชอร์ที่จะมาเนี่ยเขาว่ากันว่าอาจจะเป็นตัวละคร สี่ ดาวนะสำหรับในส่วนของข้อมูล collabo นะครับ อัปเดตล่าสุดก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะ และถ้ามันมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ แน่นอนผมก็จะรีบทำคลิปมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตล่าสุดนะครับ และมาต่อกันที่เวอร์ชัน สามจุดห้า ครับสำหรับเวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับ จะมีตัวละคร สอง ตัวที่น่าจะมาใน patch นี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นเซไรด้านะครับ กับตัวที่ สอง ก็จะเป็นแฮสเซรีนครับ ซึ่งทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่โผล่มาให้เราเห็นแบบแวบๆใน teaser นะ ก็ในส่วนของข้อมูลเนี่ยเหมือนจะยังมีออกมาไม่มากนะครับตอนนี้ แต่ที่ผมมีล่าสุดเนี่ยสำหรับเฮสเซรีนะครับ ตัวละครตัวนี้เขาว่ากันว่าอาจจะเป็นตัวละครกายภาพผ่านลบล้าง ที่สำคัญ mechanic เนี่ยจะเป็น DoT ด้วยครับ ใครที่กำลังรอคอยตัวละครสาย DoT นะครับ เวอร์ชัน สามจุดห้า นี้อาจจะมีสิ่งที่เพื่อนๆกำลังตามหาอยู่นะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของ สามจุดหก ครับสำหรับ สามจุดหก เนี่ยบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยฟังข้อมูลมาก่อน น่าจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะ เพราะตัวละครที่เขาลงกันว่าจะมา สามจุดหก เนี่ยจะเป็นน้องมีนากับต้านเหอครับ มาทั้งคู่เลยนะ แบบร่างใหม่ ห้า ดาวครับ โดยน้องมีนาเนี่ยจะเป็นตัวละครผ่านทรงจำธาตุน้ำแข็งนะครับ ที่มีสไตล์การเล่นเป็นแนว support ส่วนพี่ต้านเหิงเนี่ยจะมาเป็นอนุรักษ์ธาตุไฟครับ แล้วก็สุดท้ายในส่วนของเวอร์ชัน สามจุดแปด นะครับ ก็จะมี สอง ตัวเช่นเดียวกับแผ่นอื่นๆเลยนะครับ โดยตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่ผมเคยบอกไปแล้วนะ ก็คือน้องคอนสแตนต์นะครับ ส่วนอีกตัวอาจจะเป็นไซเลเน่ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลตัวละครที่จะมาในเวอร์ชันต่างๆ จากข้อมูลที่ผมรวบรวมมาเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดณปัจจุบันเลย ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเสียงผมมีปัญหานะครับไม่ค่อยชัดเนี่ยยังไงผมขออภัยด้วยนะ จะบอกว่าผมเนี่ย พยายามอัดเสียงพยายามพูดมากเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเหมือนหวัดลงคอนะครับ หายใจยังไม่ค่อยจะออกนะ แต่ว่าคลิปเนี่ยผมก็อยากทำนะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอเอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世